สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวในส่วนของตัวชุด Happy Meal นะครับก็รอบนี้ชุด Happy Meal ไป collab กับรองเท้า Crocs นะครับผมนี่ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เป็นกล่องแบบนี้ผมแล้วก็ตัวกล่องนะผมที่ทุกคนตาม แล้วก็ต่าง ถามหานะครับว่าอยากให้ทาง Happy Meal ออกแบบกล่องแบบลวดลายใหม่ๆบ้างนะครับไม่ใช่เป็นกล่องสีแดงๆไม่มีอะไรก็รอบนี้ก็นี่ครับ เป็นเหมือนลวดลายแล้วก็สามารถที่จะมีเกมให้เล่นด้วยนะผมนี่เช่นแบบหาผึ้งหนุ่ม3ตัวลูกโป่ง2บอล5แล้วก็ว่าวหนุ่ม2นะผมก็ไปหากันได้ในรูปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของชุดที่1นะผมที่แถมมา ก็ตัวนี้มันมีเขียนว่าเป็น Golden นะผม Happy Meal Smile Crocs นะผม Toy นะผมเป็น Red นะผมเป็นสีแดงนะครับ นี่แบบนี้เลย ดูจากรูปก็ใครได้เห็นเนี่ยจะเป็นรูปรอยยิ้มแบบนี้นะผมบริเวณหน้ารองเท้านะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าจริงกันดีกว่านะครับผมผลิตที่จีนนะครับผม ตัวสินค้านะครับแล้วก็ ไม่ได้บอกล็อตผลิตนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะผลิตประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับผม โอเคมาแกะดูกันเลยครับ กล่องแพ็กเกจก็ค่อนข้างดีนะครับผม กล่องแพ็กเกจก็ทำออกมาได้นี่ครับดูน่ารักดีนะครับ นี่ก็ตัวรองเท้านะครับแล้วก็ด้านในนะครับผมจะมีเป็นส่วนของ สติกเกอร์มาให้นะผมแบบนี้ก็น่าจะให้เราติดรองเท้านั่นแหละครับ นี่แบบนี้ครับ มาดูรองเท้าครับนี่ครับผมรองเท้าก็ดูน่ารักดีนะผมเนี่ยตะมุตะมิดีครับผม เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ ตีโลโก้แบบนี้ครับเป็นโลโก้ Happy Meal นะครับเป็นเหมือนสติกเกอร์นะครับเราสามารถที่จะแกะได้นะครับตัวรองเท้าก็ ทำได้แบบให้มันดูเหมือนจริงนะครับผมนี่ครับบริเวณ พื้นรองเท้านะครับมันจะทำเป็น รอยนะครับผมนี่เป็นรอยจุดๆๆเหมือนรองเท้าจริงๆนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะสวมเล่นได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นตัวเหมือนน็อตหรือเปล่าครับที่คอยยึด ไว้นะครับผม แบบนี้แล้วก็มีตรงนี้นูนๆขึ้นมาแบบนี้ครับผมน่าจะเป็นที่แบบตัวสายนะครับผมตัว ที่คล้องแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับผมทางด้านล่างเนี่ย จะนี่ทำเป็นตัวมีแบบเขียนตัวหนังสือว่า Crocs แล้วก็มี บอกละเอียดด้านหลังแล้วก็นี่ครับผมสามารถทำเป็นพวงกุญแจได้นะครับผมนี่ก็ใช้เป็นพวงกุญแจได้เลยครับผม ถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บจะวางโชว์แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สวยงามนะครับขนาดก็ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดให้ดูนะผมว่ากี่เซนนะครับ นี่ครับจะมาเทียบนะผม วัดไปเลยครับผมนี่ ตัวรองเท้าก็มีขนาดอยู่ที่ราวๆเกือบๆประมาณ 8 เซนกว่าๆนะผมเกือบๆ9 เซนนะครับผม นี่ความสูงรองเท้าก็อยู่ที่ประมาณ4 เซนครับ ก็ ถามว่าเล็กไหมก็ตอนแรกผมคิดว่านะอยากให้มันแบบใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งนะผมก็ จะได้แบบสวยกว่านี้อันนี้มันดูเล็กไปหน่อยนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ย มันต้องบอกก่อนว่าวัสดุเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับผม ถ้าทำเป็นแบบนุ่มนิ่มเนี่ย ก็ สำหรับส่วนตัวนะผมอยากให้มันเป็นแบบนุ่มนิ่มมากกว่านะครับอันนี้มันเป็นพลาสติกแข็งแบบ ทุกส่วนคือแข็งนะผมเนี่ยฟังเสียงของผมแข็งแบบโป๊กๆเลยนะครับแป๊กๆๆนี่ครับ ถ้าสมมุตินะผมทำตรงนี้เป็นแข็งนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกนุ่มๆเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุด Happy Meal ชุดที่1นะครับลวดลายเนี่ยเป็นตัวยิ้มแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว M นะครับผมแล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ย เราก็แปะตามความชอบเลยผมชอบแบบไหนลายไหนก็นำมาแปะๆได้ครับตามชอบเลย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับชุด Happy Meal เดี๋ยวเราจะมาทำการสแกนผมคิดว่ามันต้องมี ตัวเล่นให้ดูนะนี่ครับผมสแกนนี้ เราจะมาสแกนเล่นเกมให้ดูนะครับว่าเกมจะเป็นแบบไหนนะครับ หน้าครับผมสแกนไปเลยครับนี่ มาครับผมมาเล่นเกมไปพร้อมกันครับ ก็กดเล่นเกมไปเลยครับ เล่นเกมนะครับผมให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ เนี่ยก็ กดเล่นเกมครับผมแล้วก็จะให้เลือกนะครับผมรองเท้าที่ เรามีขอเลือกแบบแรกนี่ครับนี่ เหมือนมันจะให้เราทำการสร้าง ตัวรองเท้าขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขอเป็นสีแดงครับผมนี่แล้วก็สาย เหลืองนะครับผมแล้วก็นี่ อาจจะเป็นลวดลายนะครับขอเป็นลายนี้แล้วกันครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวติดนะครับผมนี่ ก็เอาเป็น อันนี้แล้วกันครับผมกดยอมรับแล้วก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ครับ นี่ผมมันจะให้เรา ถ่ายรูปผมคู่กับตัวรองเท้าผมที่เราได้มาก็เอาวางนะครับ แล้วก็ ถ่าย คู่กันไปแบบนี้ครับ นี่ เนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็นลงตัวมากๆนะครับสร้าง สิ่งใหม่กันนะผมแล้วก็ขึ้นเป็น3ขีดแบบนี้ไม่แน่ใจคือหมายถึงอะไรนะครับผมแล้วก็ ให้เรากดเล่นอีกครั้ง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมที่แถมมาให้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรมากครับจากการไปกับตัวชุด Happy Meal นะผมในส่วนของ Happy Meal ไป collab กับทาง Crocs นะครับผมนี่ ก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็ถามว่าน่าเก็บไหมน่าเก็บดีนะผมมันดูแบบ ดูเจ๋งดีนะครับผมนี่น่ารักดีครับผมนี่เป็นพวงกุญแจได้แบบนี้แต่ว่าถ้าพลาสติกเนี่ยเป็นแบบนุ่มๆก็จะดีกว่านี้ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับคลิปหน้าก็น่าจะเป็นชุดที่2ผมรอติดตามกันได้ครับผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม